เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
สิบสี่นาฬิกาสิบนาทีนายแพทย์เกียรติภูมิปลัดกระทรวงสาธารณสุขเผยผลสำรวจหลังภูเก็ตฉีดวัคซีนซีโนแวคครบสองเข็มช่วยลดโอกาสการติดเชื้อได้ถึงร้อยละ แปดสิบสามจุดสาม สิบสี่นาฬิกายี่สิบสองนาทีประชาชนกลุ่มเสี่ยงเจ็ดชุมชนรอบแคมป์ก่อสร้างซอยยายผลทยอยเข้าฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า แล้ว สิบสี่นาฬิกาสามสิบสี่นาทีสมาคมภัตตาคารได้คิวฉีดวัคซีนจากกรุงเทพมหานครแล้วทยอยวันละสองร้อยคนสร้างความมั่นใจผู้ประกอบการมากขึ้นล่าสุด สิบสี่นาฬิกาสี่สิบสามนาทีเฉลิมชัยรัฐมนตรีเกษตรสั่งกรมชลประทานกรมประมงรับมือพายุไซโคลนยาอาสเต็มพิกัดพร้อมช่วยเหลือประชาชนในทันที
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup